เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว SRD นะครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ากราฟแล้วนะครับผมสำหรับ SRD ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างไม่ใช่สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่วันจันทร์นะครับผม ว่าเราเนี่ยใช้งานแล้ว ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มตักตี 5เลยแล้วกันโอเคตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ช่วงเวลา ตี 3แล้วผมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตี 5ก่อน จะได้เริ่มเป็นวันใหม่นะครับ โอเคตอนนี้ตี 5แล้วก็เราก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเห็นโซน SRD นะครับเราก็ตีไปได้เลยนะครับผมก็จะเป็นในระยะโซนนี้นะครับผมที่เราจะเข้า sell นะครับ แต่ว่าอันนี้อย่างที่ผมสอนไปนะว่าถ้าเกิดมันอยู่ใกล้กันมากนะครับผมเราก็ เลือกไม่ข้างบนก็เลือกตรงกลางนะครับผมเพราะว่าน้องมีโอกาสที่จะ เกี่ยว ตรงกลางมากที่สุดนะครับข้างบนก็อาจจะมีพลาดบ้างว่าแบบไม่ถึงอะไรอย่างนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะเปิด sell กันนะครับที่ราคานี้เลยเดี๋ยวตั้งเป็น SL 500 TP 500นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะมารับแต่แถวตรงกลางนะครับก็รับตรงกลางนี้ไปเลยโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคโซนขยับเพิ่ม ขออนุญาตขยับตาม <laughs> โอเค รับตรงกลางนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ รับราคามาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยขึ้นไปถึงป้ายที่2เลยนะครับผมซึ่งราคาป้ายที่2เนี่ยถามว่าเข้าเพิ่มได้ไหมก็เข้าได้นะครับผมแต่ว่า SL ก็ตั้งไว้ที่ป้ายที่2นะผมแต่ถ้าใครเข้าที่ตรงกลางแล้วเนี่ยก็ SL ตรงนี้ไปเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะรอดหรือไม่ <laughs> โอเคยังไง TP ไหม TP ไหมครับ โอเคก็ยัง TP นะผมถือว่าตรงกลางที่เราเลือกมาเนี่ยก็โอเคเลยถือว่ารอดมาได้แบบฉิวเฉียด <laughs> โอเคพอเรารู้แล้วนะครับผมว่าราคาเนี่ยวิ่งไปถึงป้ายที่2นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะ sell ใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา sell ที่ป้ายที่2แทน อันนี้จะเป็นเครื่องมือ DZV นะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยโอเคอันนี้ก็ราคาก็มาแตะเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เหมือนจะลงไปทันทีเลยนะเดี๋ยวผมเช็คก่อนโอเคอันนี้ก็เราก็ TP กันอีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยก็คือแตะกันแบบปลายไส้เลยทีเดียวแล้วก็ลงไปเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็คือราคามันก็ TP ไปแล้วแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมานะผมก็เลยเลือกไปที่ป้ายโซนราคาป้ายที่2นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ป้ายโซนราคาที่2นะครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยมาถึงโซน2แล้วโอเคผมก็จะ sell ตรงนี้แล้วมันก็ลงมาแล้วก็ TP แทบจะทันทีเลย โอเค ตอนนี้เรา TP เป็น 2 รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรอบที่ 3 กันดูดีกว่าว่าเรายังหนังเหนียวรอดได้อยู่ไหม <laughs> คือถ้าเกิดใช้บ่อยเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้มากขึ้นนะผม เพราะว่ายิ่งมันมาบ่อยเนี่ยแปลว่ามันอาจจะทนแรง buy ไม่ไหวนะผม ก็อาจจะแพ้ได้ โอเค อันนี้ก็ ยังไงดี เหมือนจะหรือเปล่า อันนี้ก็ยังรอดอยู่นะผม ก็ถือว่ากลับลงมาแล้วก็ TP ก่อนนะครับ นี่ก็คือ วิ่งขึ้นไปให้เราตกใจเล่นนะครับผม แล้วก็กลับมา TP ได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นเส้นปากบอกนี้เลยว่าถึง TP พอดี นี่ถ้าไม่ใช่ 500 จุดนี้อาจจะไม่ถึงนะครับผม เราอาจจะพลาดได้นะครับแต่ว่าถ้า 400 ก็อาจจะได้ชัวร์ขึ้นนะ โอเค เอ้ยผมลืมโอเค ตอนนี้โซนก็เปลี่ยนมาที่โซนนี้นะครับ เรา TP ไป 3 รอบแล้ว ตอนนี้โซนก็เปลี่ยนมาอยู่ที่ราคานี้แทน เดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อตอนนี้เราก็เข้า sell นะครับโอเค อันนี้เราก็หลับนะครับผม ก็คือเรา SL ไปแล้วเรียบร้อย เขาวิ่งเกิน 500 จุดไปแล้ว โอเค เราก็จะเปลี่ยนหน้าเล่นนะครับผม เปลี่ยนหน้าเล่นก็จะเหมือนเดิมเลย เราก็จะตั้ง TP กับ SL นะครับ อย่างละ 500 แล้วก็ตั้งไว้ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นตั้งแต่ต้นโซนเลยแล้วกันโอเค ราคาก็เด้งกลับมานะครับผม แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปได้นะครับ ยังไงดี แบบว่าเรา TP แล้วหรือเปล่า นี่ก็มาเรียบร้อยนะผมก็ TP นะครับ ก็คือราคาก็เด้ง ลงมาแล้วก็ กลับขึ้นไปเรียบร้อย หลังจากที่เรา SL กันไป ราคาก็เด้งกลับแล้วก็กลับไปที่ TP นะครับ โอเค เราก็จะใช้โซนนี้ต่อนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้า buy โซนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว อันนี้หลับเลย อันนี้น่าจะโดนข่าวหรืออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปเช็คก่อน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ อาจจะเป็นช่วงข่าวหรือเปล่า วันจันทร์ที่ 21 นะครับผม เดี๋ยวจะลองเช็คดูให้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ เพราะว่าข่าวเนี่ยก็จะค่อนข้างมีผลกับเราเหมือนกันโอเค วันจันทร์ไม่มีข่าวนะครับผม ลงตามปกตินะครับ โอเค พอเราแพ้โซนนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็ใช้ในการเข้า sell แทนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเข้า sell ตรงนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ทะลุเส้นม่วงไปเหมือนกัน เกิน 500 จุด โอเค เราก็จะเข้า sell แทนนะครับ สับหน้าเล่นกัน แล้วเราก็รอราคาครับผมว่าราคาจะกลับมาไหมหรือว่าจะไปแตะข้างล่างก่อน ถ้าแตะข้างล่างเราก็เข้า buy นะครับโอเค เหมือนราคาจะขึ้นมานะ โซนเราอยู่ไหนแล้วโซนเราอยู่นี่นะครับผม โอเค ตอนนี้โซนอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็เข้าตรงกลางเหมือนเดิมแล้วกัน ปลอดภัยไว้ก่อนนะผม เราลองเข้าตรงกลางดู จะได้ TP ด้วย อ้าว สรุปก็ น้องมาแค่โซนแรกนะครับ ถ้ามาแค่โซนแรกอย่างเงี้ยเนี่ย ก็เราก็เลื่อนหน้า sell นะครับผมว่าเราจะมา sell ตรงนี้แทน โอเค พอเรารู้แล้วนะครับว่าน้องเนี่ยมาแรงเนี่ยมาได้แค่นี้นะครับผม เราก็เลื่อนมา sell ตรงนี้แทนนะครับ ไม้แรกเราอาจจะไม่ได้นะไม่เป็นไร เราก็มา sell ที่ไม้ต่อไปโอเค ไม้นี้ได้แล้วนะครับผม เราก็มาลองดูกันว่าเราจะ TP ไหมนะครับ ยังไง ยังไงมีให้ลุ้นโอเค อันนี้เราก็ TP นะครับผม เราก็ TP ไปแล้ว1ไม้นะครับ เราก็กลับมา sell ที่เดิม sell ที่โซนแรกนะครับผม เพราะว่าราคามันแตะโซนแรกแล้วร่วงนะ เราก็จะอยู่ในแถวโซนแรกเนี่ยแหละ โอเค นี่มารอบ2นะครับผมยังไงดี รอบ2ก็ยัง TP นะครับผม PTP 2รอบติดเลยโอเคเดี๋ยวเราซัดต่อเลยดีกว่าตอนนี้ได้ไป2ไม้ละไม้ที่3ยังไงครับ ไม้ที่3ปิดแดงด้วยยังไง เฮือเหมือนไม้ที่3จะหลับนะครับผม นี่อันนี้ก็ทะลุไปแล้วเรียบร้อยนะครับต้องอยู่แถวๆตรงนี้นี่อันนี้ก็ทะลุไปเรียบร้อยนะครับผมก็ไม้นี้ก็หลับนะครับผมเราก็จะมาเปลี่ยนหน้าเล่นกันเอ้ยอยู่ไหนละงงทางสับสนแล้วนึง โอเคเดี๋ยวผมตั้งใหม่ก่อนให้มันเป็น500ต่อ500โอเคหลังจากที่ไม้นี้เข้าไปแล้วหลับนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนหน้าเล่นนะครับเราก็จะมาเข้าเป็นหน้า buy แทนเดี๋ยวผมก็จะเข้าโซนนี้เลย นี่ก็คือไม่โซนม่วงก็โซนข้างหน้าสุดไปเลยโอเคผมก็จะเข้าต่อนะครับผมหลังจากที่หลับไปแล้วเรียบร้อยโอเคอันนี้น้องก็วิ่งมาถึงโซนม่วงนะครับผมเพราะว่าเราหลับในโซนแรกนะครับน้องก็เลยเข้ามาโซนแรก อันนี้ก็ถือว่าเราก็ บู๊อยู่เราบู๊ตั้งแต่โซนแรกเลย <laughs> โอเคอันนี้ก็ยัง TP อยู่นะครับผม ก็วิ่งขึ้นไปเรียบร้อยปิดไปแล้ว500จุดแปลว่าตรงนี้เราก็ยังใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมา buy ใหม่ถ้าเกิดน้องลงมาอีกนะครับยังไงดีลงมาไหมอันนี้ก็ปิดวันไปแล้วเรียบร้อยวันใหม่มาละวันใหม่มาเรายังไงดีโอเคอันนี้ก็ลงมาเยอะอยู่นะ500จุดจะรอดไหมปึ๊บโอเคอันนี้ก็ยังรอดอยู่นะผม ก็ได้มาอีก500จุดนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้า buy ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้น้องมาถึงโซนม่วงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรารอโซนม่วงยังไงดีน้องจะกลับมาไหม <laughs> อันนี้ลงแรงเลยนะครับผมแต่แป๊บนึงย้อนก่อน วันพุธมีข่าวไหมวันพุธเหมือนจะมีข่าวช่วง3 ทุ่มนะครับอันนี้ใช่3 ทุ่มไหมเนี่ยอันนี้8อันนี้6 โมงเองอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ข่าวนะครับก็ลงปกตินี่แหละ ก็เกือบ SL โอเคอันนี้ SL ไปนะครับ ถ้า SL เราก็ไปรอที่โซนต่อไปนะครับผม อันนี้อะไรวะเนี่ย ออกก่อน ก็คือเป็นโซนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่โซนนี้ต่อ ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้เป็นตรงนี้นะครับผม นี่ก็คือเราก็มารอล่วงหน้าชั่วโมงหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็เด้งมาเรียบร้อยแล้วยังไงดีโอเคอันนี้ก็ SL ไปอีกไม้หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ลงมาแรงมากถ้าลงแรงมากก็ไม่เป็นไรครับเราก็รอโซนต่อไปครับผมทำตัวเหมือนเดิมแต่ว่าการที่น้องเขาลงแรงขนาดนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นช่วง3 ทุ่มด้วยถ้าเป็นช่วง3 ทุ่มที่เป็นช่วงข่าวอย่างนี้นะผมแต่ถ้าเกิดเขามีข่าวมีอะไรเนี่ยเราก็อาจจะรอได้นะครับเพราะว่าโซนที่เราจะรับเนี่ยมันอาจจะ วิ่งเลยแล้วก็กลับมาปิดเหมือนเดิมได้ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดมีข่าวนะผมแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงไปก่อนก็คือเรารู้ไว้ก่อนว่าเป็นโซนนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอให้เขาจบข่าวก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าเลยเราก็อาจจะพลาดได้แล้วก็ราคาเนี่ยก็ปิดแบบที่ผมเคยบอกนะผมก็คือปิดแบบ เด้งกลับขึ้นมาแบบทิ้งไส้ไว้ก็คืออย่างเงี้ยแปลว่าเขาเนี่ยมีแรง buy เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขาวิ่งแบบนี้ได้เนี่ยแปลว่าโซนเนี้ยจะยังใช้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราเข้าก่อนเราก็อาจจะหลับได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเห็นเป็นแท่งอย่างนี้นะผมก็สามารถเข้าต่อได้เลยนะครับเนี่ยเราก็จะมาเข้าที่โซนเดิมก็คือโซน 2716 นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้าต่อนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยเขาปิดดีมากเลยก็คือปิดกลับขึ้นไปโอเค อันนี้พอไม่มีข่าวอะไรทุกอย่างปกตินะครับ เราก็เข้าแล้วก็ SL 500 จุดเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้เลย <laughs> ก็เราจะรอจนกว่าจะ TP นะครับผมแล้วเราค่อยใช้ SRD ต่อนะครับโอเค อย่างเงี้ยถ้าเกิด TP ไปแล้วนะครับผมเราก็ค่อยเข้าใหม่นะครับ ก็คือถ้ายังไม่ TP ก็อย่าเพิ่งเข้าก็ได้ครับ รอก่อนโอเค อันนี้ก็ไม้ที่2นะครับ เราก็เข้ามาใหม่แล้ว เพราะว่าไม้แรกเรา TP ไปแล้ว ไม้ที่2เข้ามาก็ยัง TP นะครับผมถ้า TP แล้วก็ค่อยๆเล่นไปทีละไม้นะครับไม้ที่3ไม้ที่3ยังไงไม้ที่3เราขยับตามเฮ้ยมันมาอีกแล้วขยับอีกแล้ว <laughs> เราจะได้ไหมเนี่ยไม้นี้ไม้นี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นไม้บนแทน ไม้บนเราก็ทำการเข้า sell นะครับผมเดี๋ยวเราดูกันว่า เราจะรอดไหมสำหรับโซนนี้ยังไงดี เฮือเหมือนจะ SL นะครับ ถ้า SL ก็โอเค เราก็ใช้โซนเนี้ยในการเข้า buy ต่อนะครับผมโอเค อันนี้ก็มาถึงป้ายเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าได้เลยนะครับโอเค อันนี้เราก็เข้า buy ต่อนะครับ แล้วก็ไป TP ข้างบน อันนี้ก็ TP เรียบร้อยนะครับผมก็ราคาเนี่ยก็วิ่งลงมา แต่เสร็จปุ๊บก็ขึ้นไป TP เลย โอเค พอเราได้ไม้นี้มาเราก็เข้าต่อนะครับ ก็เป็นโซนเดิมไปอันนี้ก็เหมือนจะลงมานะครับผม เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าเราได้ TP ไหมโอเค ไม้นี้ก็เหมือนจะไม่ได้ TP นะครับ ก็คือเราโดน SL นะครับผม ก็คือไม้นี้ก็อยู่ดีๆก็ลงมาแรงเลย เช็คก่อนใช่ข่าวหรือเปล่า จำไม่ได้นะผม ต้องเช็คดีๆนะครับว่าช่วงข่าวเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงนะผม อันนี้ก็จะเป็นข่าว 2 ทุ่ม 45 นะครับนี่ซึ่งก็จริงๆมันก็ตรงกับเวลานี้แหละ ก็คือมันเป็นช่วงข่าวพอดี จริงๆก็หลีกเลี่ยงจะดีกว่า เพราะว่าช่วงข่าวเนี่ยเขาจะทิ้งตัวลงมาแรงนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นช่วงข่าว จริงๆเราต้อง อย่าเทรดช่วงข่าวนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ โอเค ถ้าจบข่าวไปแล้วเนี่ยเราค่อยเล่นต่อดีกว่าในอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าเลยเนี่ยเรา SL ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำตามแผนเดิมไปครับ แล้วก็เข้ามาเป็นหน้า sell ต่อ โอเค อันนี้ก็ยัง TP อยู่นะครับผม แล้วเราก็เข้า buy ไปด้วย ก็คือใช้ทั้งเส้นล่างแล้วก็เส้นบนเลยนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะชนะทั้ง2หน้าเลย ก็คือหน้า sell เราก็ชนะ หน้า buy เราก็ชนะนะครับผม โอเค แล้วยังไงต่อครับ กราฟ จะให้เราเล่นต่อไหม อันนี้ก็เหมือนจะถึงนะ แต่ว่าแค่เกือบ อันนี้ก็ไม่ได้ไม้นะครับ ไม่ได้ไม้ก็ไม่เป็นไรโอเค อันนี้คือได้ไม้ละ เราก็เข้า sell ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไงต่อ ยังไงดีกราฟนี่เริ่มวันใหม่ครับเริ่มวันใหม่ร่วงมาก็โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมก็ TP นะครับ เราก็เข้าไม้ buy ต่อนี่ก็เข้าราคานี้นะครับยังไงดีไม้ buy เราจะ SL ไหมอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยเฮือ อันนี้ไม้นี้ก็ SL ไปนะครับผมก็คือวิ่งมาไม่ถึง500จุดนะครับวิ่งไปแค่300กว่าจุดเองแล้วก็ร่วงลงไปซึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็ใช้โซนนี้เป็นหน้า sell แทน โอเคน้องกลับขึ้นมาใหม่นะครับพอมันเป็นโซนอย่างนี้เนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะครับผมว่า จะเข้าตรงไหนนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็จะตรงกลางแล้วกันเพราะว่าโซนมันค่อนข้างใกล้กันมากๆโอเคอันนี้ผมก็เข้ามาตรงกลางนะครับในราคาก็วิ่งมาจนถึง โซนที่2เลยโอเคครั้งแรกก็ TP ไปนะครับพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าราคาเนี่ยวิ่งถึงโซน2นะผมเราก็รอที่โซน2ต่อได้เลยนะครับก็ไม่ต้องตรงกลางแล้วเราลำเอียง <laughs> โอเคอันนี้ก็ SL ไปนะครับผมเราก็ได้เข้า sell ไปไม้เดียวนะครับเดี๋ยวเช็คข่าวก่อน โอเคอันนี้วันอะไร อันนี้วันศุกร์3 ทุ่ม 3 ทุ่มมีข่าว แต่ว่าข่าวอันนี้ผมมองว่าไม่น่าจะแรงมากแต่ไม่เป็นไรถ้าแพ้ก็แพ้ไปครับเราก็ ย้ายมาเป็นหน้า buy แทนโอเคอันนี้ก็เสมอตัวไปครับ เอ้า ภาพวับแป๊บนึงนะผมอ๋ออันนี้เป็นวันจันทร์นะผมก็เราก็เข้าโซนนี้แหละก็คือรอเข้า buy ที่โซนนี้นะครับก็ตรงกลางก็ได้หรือว่าจะรอโซน2ก็ได้โอเคและนี้กราฟก็อยู่ดีๆก็วาร์ปมาเลยนะผม โอเคเราก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ TP ไปเรียบร้อยแล้วนะผมวาร์ปมาปุ๊บเข้าปั๊บ ก็คือเปิดตลาดมาวันจันทร์นี่ก็คือทิ้งดิ่งลงมาแบบแทบจะทันทีเลยโอเคพอเรารู้ว่าเขาวิ่งมาถึงโซน2เราก็รอที่โซน2ไปเลยนะครับถ้าเกิดเขามาอีกรอบอ้าวโอเคอันนี้ SL นะครับผม เราก็โดน SL ไปแต่ว่าราคาเนี่ยก็เด้งสวยมากเลยนะแต่จริงๆผมเนี่ยอยากเข้า buy ต่อมากกว่าถ้าเกิดเขาเด้งแบบนี้ครับถ้าเด้งกลับไปแบบกระชากไส้ครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีแรงขึ้นต่อนะครับผมถ้าเกิดเขา กระชากไส้เข้ามาแบบสวยๆเลยไม่ว่าจะปิด อะไรก็ตามนะครับผมถ้าเกิดแบบเขา เด้งกลับขึ้นไปได้แบบกระชากไส้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะอยากขึ้นต่อมากกว่าเพราะว่าแรง buy เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากๆงั้นถ้าเขากระชากได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะขึ้นต่อนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะเข้า buy ต่อนะผมก็คือเราจะไม่ยอมแพ้กับโซนนี้นะผมแล้วก็เข้าไปอีกไม้หนึ่งโอเคยังไงโอเคเขาก็กลับมารับเรานะครับยังไงดีรับเราแล้วก็ TP นะครับผมก็โซนนี้เนี่ยก็ยังใช้ได้นะครับผมถ้าเกิดเขากระชากไส้โอเคก็ยังโอเคอยู่ครับก็ยังสวยอยู่โอเคแล้วเราก็มารอที่โซน2เหมือนเดิมครับเพราะว่าเขาเคยลงมาถึงป้าย2เราก็รอป้าย2ไปเลยโอเคมาแตะป้าย2เรียบร้อยแล้วเราก็เข้า buy ต่อนะครับผมยังไงดีกับโซนนี้คุณมาบ่อยเหลือเกิน <laughs> โอเค อันนี้ก็ยัง TP นะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ อ้าว นี่มันหน้าปัจจุบันนี่ เฮ้ย ผมลืม <laughs> ผมลืมว่าทุกคน จริงๆ มันต้องจบตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ ก็คือจบตรงนี้นะผม เราจบที่เรา SL เสมอ 1-1 ไป ซึ่งที่ผมเก็บมาเนี่ย ผมเก็บมาแค่วันศุกร์นะครับผม ก็คือเก็บมาจนตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 นะครับผมแล้วเราเก็บมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับผม ก็คือเรา TP ไปนะครับ อยู่ที่ 16 ไม้ SL อยู่ที่ 8 ไม้นะครับผม win rate อยู่ที่ 67% หรือก็คือผม TP ไปแล้วเนี่ย 4,000 จุดนะครับผมสำหรับโซนนี้ก็คือแพ้ไม้ท้ายไปเพราะว่าเกิดอาการสูสีขึ้นมา <laughs> ก็คือแปลว่าตอนนี้เนี่ยอาทิตย์ล่าสุดเนี่ยก็ยังใช้ได้นะครับผม จนวันจันทร์เนี่ยก็ยังใช้ได้นะครับ วันจันทร์ถึงจะแพ้ไป ก็คือแพ้ไปไม้หนึ่งเนี่ยก็คือชนะไม้นี้ แล้วก็แพ้ไม้ถัดไป แต่ว่าพอเขากระชากไส้เนี่ยผมก็เข้าต่อ เลือกเข้าต่อแล้วก็กลับมา TP เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือผมเหมือนแถมให้เลย แถมวันจันทร์ไปด้วย <laughs> ก็คือเรา TP ไปนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ โอเค เราก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรีวิว SRD อาทิตย์นี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาถามถึงเครื่องมือได้นะครับผมก็แอดมาที่ LINE แอดได้เลย โอเคครับผม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ